โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม INDY TRG ลิ้นเฮโร่เกมเมอร์อีกครั้งนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผม หลังจากที่เราอ่าเล่น Roblox มาเนิ่นนานนะผมพอดีติดลงดันผมปีศาจเนาะ ถ้าหาแบบโปรแกรมอัดคลิปในคอมได้แล้วก็จะมา cast Roblox บ้างแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เคลียร์ดันผมปีศาจหมดแล้วนะฮะ ที่ผมเล่น Roblox ไอ map Blox Fruits นะ ก็ เหลือแค่ทำของโลกสามกับโลกสองครับผมของโลกหนึ่งเคลียร์หมดแล้วเนาะ โอเค ถ้างั้นเรามาดูดีกว่ามันมีอะไรมาบ้าง
ใครจะไปยกมือขึ้น
ผมไอ้ตรงนี้คือบอกไปแล้วใช่ไหม เอออันนี้ผมบอกไปแล้ว นี่กดรับตรงนี้ครับผมตรงนี้จะเสียทั้งหมดหกร้อยนะหกร้อยแต้ม มันก็แลกง่ายๆแหละ เพราะหลังๆมันได้ง่ายแล้วไอ้แต้มพวกเนี้ย มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับเอเรามาดูที่อันแรกก่อนเลย อันแรกก็คือ วันที่ยี่สิบห้าครับผมถึงยี่สิบหก ลงไปเล่นสิบรอบ เพื่อที่จะรับท่าทางนี้ครับผมอ่ะท่าทางก็เท่ดีนะด้วย อ๋อ แต่มันดูกวนตีนยังไงไม่รู้อะ ไม่เชื่อว่าแบบคนไปยืนตรงศพแล้วกดท่านี้ อันนี้ก็ไม่เอาเด้อ นี่ครับผม แล้วก็อันนี้ ลงเล่น ให้ครบหกสิบนาทีครับผม มีล็อกอินได้หนึ่งอัน สามสิบนาทีได้อีกหนึ่งอัน ครบหกสิบนาทีได้อีกหนึ่งอัน ถามว่ามาทำอะไรได้ก็เห็นไอ้ภาพหน้าหล่อตรงนี้ครับผม ใช่แล้วครับ เราเอามาแลกชุดได้ เดี๋ยวผมจะแลกส่วนของหัวไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมก็จะใส่ไปเลยนะ หัวมันเท่มากครับผม ซึ่งของเซิร์ฟอินโดมันจะเป็นโกลยันใช่ไหม แต่ของไทยก็ ดีเหมือนกันนะ แจกทั้งชายทั้งหญิงเลย เออ ชอบชอบ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผม กางเกงก็สวยดีนะ แล้วก็เสื้อครับผม ผมชอบหัวที่สุดละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนกคู่หูนกครับผม คู่หูนก อ่าไซเบอร์ฟังเกอร์ครับผม ฟังเกอร์เฮียละฟันโก้ เออ ขอโทษ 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 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skin สีม่วงๆสวยมากครับผม มีเอฟเฟกต์ประกายประกายด้วย เท่เท่เท่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มมามันจะให้เราเลิกปืน เลิกปืนว่าสั้น มันจะให้เราเลือกปืนก่อนนะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็นปืน พี เก้าสิบ แล้วกันนะ เพราะกระสุนเยอะดีนะ ชอบ ชอบเล่นปืนลูดอยู่แล้ว นี่คือสไตล์ผมนะทุกคน ใครขัดใจก็เหมือนเดิมครับ เสือก ไปต่อ go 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 นะครับ อันนี้มันก็จะมีจุด A B C ให้เรายึดนะฮะ อันนี้เกมมันบอกให้เราไปยึด A เนาะ เราต้องไปยึด A ครับ ซึ่งระหว่างตอนไปนี่คือมันจะมีคนแบบคอยขัดขวางเรานะฮะ ซึ่งถ้าไอ้เงินข้างบนเนี่ย มันถึงฝั่งไหนถึงสามร้อยก่อนก็ชนะเลยนะผม โหมดนี้ก็เล่นง่ายนิดหน่อยนะ ง่ายนิดนึง จะมีใครมาไหม เราต้องคอยเฝ้าตรงนี้ด้วยนะ แล้วมีแบบคนคอยแอบยิง คนคอยแบบเฝ้าตรงนี้นะทุกคน โอเค มันอยู่ไหนบ้างเอ่ย โอเค เจอคนแล้วนะฮะ ยิงก่อน ยิงผิด ยิงผิด ผมไปเห็นไอ้ป้อมปราการเป็นคนขอโทษ ไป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  go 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 let's go dude โอ้เชียไปแล้ว โอเค ลืมบอกไป เมื่อฆ่าคนได้มันก็จะได้เหรียญด้วยนะครับผม แต่เหรียญที่ต้องเก็บก็ทั้งหมด ฝั่งไหนครบสามร้อยก็ชนะไปเลยนะ โอเค go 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 โอเค แตกหนึ่งครับทุกคน ก็อัดตัวครับ ผมกากทำไมหรอ นะครับ โอเค แตกอีกหนึ่งครับผม แตกอีกหนึ่งครับ โอ้ย โอเค ยังได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่ครับ ได้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โอ้ย ยาหมด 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 ยาผมหมดมา อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ อ้าว โว้ย หลังมา <laughs> ไม่เห็น ขอโทษ โอเค มันก็จะมีแอนแคนนอนมาครับผม เออ แอนแคนนอนดีกว่า เกียนดีชอบ เดี๋ยวผมจะปามั่วๆไปเลยนะผม ไม่รู้โดนหรือเปล่า โดนด้วย สองตัว <laughs> โอเค ยึดคืนนะทุกคน ยิงครับผม เราต้องยึดคืนนะ เราต้องยึดคืน ก็เรายังยึดอยู่นะฮะ มันไม่มีใครมายึดเลยนะ ส่วนมากไอ้โหมดใหม่ๆนะ เราจะเจอแต่ผู้เล่นใหม่ๆนะ แต่ถ้าแบบโหมดเก่าๆแบบ สี่วีสี่ โอ้โห เจอ เจอผู้เล่นทีนึงแม่งอย่างตึง <laughs> ไม่แล้วแล้วก็ห้า ไม่ต้องรีบครับผมนะ เราก็ยิงได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่เราชนะได้อยู่แล้ว เป็นไงล่ะ โคตรประมาท โอ้โห ผมโดนซ้ำศพหรือเปล่าวะ ขออย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ ชั่ว จ้า ไม่โดนเลยเลยนะฮะ โดนอยู่ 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 หลบในควัน หลบในควันครับ หลบในควัน โอเค หลบในควัน หลบในควันชนะได้อยู่นะทุกคน easy เห็นอย่างนี้แต่เราจะแพ้เอานะเนี่ย ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเขายึดป้อมเป็นนะ แต่ฝั่งเราคือ เหมือนจะดักยิงอย่างเดียวแล้วให้ผมยิงคนเดียวอะ ใช่ป่าวะ แล้วเพิ่ง เพิ่งมายึด ไม่รู้ว่าแม่เรียกใช้กรอกน้ำมาหรือเปล่า เพิ่งมายิงไง ตอนแรกผมคิวอย่างเยอะเลยนะทุกคน โอ๊ย ยาแตก ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเราต้องแอบก่อนนะฮะ เลือดมันจะฮิวอัตโนมัติให้นะ Easy Easy bro Oh stop dude โอ้โห เกือบได้ ยังไม่มองเท่ง เอ้า ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย มองเท่งจนได้ ไม่เป็นไรครับต่อ เก็บ เก็บชิวๆครับ easy ครับผม เออ หลบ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  เออ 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 แล้วก็นั่งกันอยู่อย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะได้ แล้วมันก็แย่งกันอย่างเงี้ย เออ เจริญพร เหมือนจะโดนถ่วงเวลาให้แบบ ชนะ ให้เขา ให้ฝั่ง ฝั่งนั้นชนะเหรอ ไม่เอาได้ไหม สวย เพื่อนช่วยอยู่ อย่างน้อยก็มีเพื่อนช่วยอยู่ สบายอยู่ครับ สบายอยู่ครับ ถ้ามีเพื่อนช่วยอยู่ มันยังมีอีกเหรอ เอ้ย เพื่อนช่วยเรายิงหน่อยสิ โอเค เอา เอ็ม พี มาเล่นดีกว่า ถ้า เอ็ม พี ก็น่าจะก๊อตอยู่นะฮะ เอ็ม พี ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ โอ้ย เอ็ม พี ยิงไม่ได้เลย ไม่น่าเอา เอ็ม พี ไปยิงไกลเลยทุกคน ฟูฮู ยึดก่อนนะฮะ ยึด ยึดเยอะๆเลย ยึดเยอะๆเลย เราต้องยึดเยอะๆเลยนะฮะ ฝากเพื่อนยิงด้วยข้างในอ่ะ เออ ยิงได้อยู่ เอา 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 เราโคตรเอ๋อเลยว่ะ ไปไปไป go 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 let's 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 go dude go go here we go again oh อย่าเพิ่งยิงกูสิ ใจเย็น แอะ แตก เปลี่ยนไปตรงไหนอะ เอาเปลี่ยนไป C โอเค วิ่งไป C เลย ไม่ต้องสนคนยิงครับ วิ่งมา C เลย ขอยึดไปก่อนนะฮะ เอ๊ะ โอเค สวย ให้เพื่อนยึด C ครับผม ให้เพื่อนยึด C ยึด C หน่อยเพื่อน เพื่อนยึด C หน่อยเพื่อน ยอมยอมไปเถอะขนาดนี้ เฮ้ย เราพลิกมาชนะได้ว่ะทุกคน เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนั้นนี่ เอาเรื่องนั้นเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ชนะแล้วทุกคน เต้นรอเลยทั้งนั้นน่ะ ชนะละ <laughs> พลิกมาชนะเฉยเลย อะไรครับเนี่ย แน่นอนครับ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็น เอ่อ ไม่รู้ ไม่รู้เป็นผมหรือเปล่า นะ จะไม่เป็นผมได้ไงวะ เก็บตั้งยี่สิบเก้าคิว ดาเมจ เจ็ดพัน เลยนะ โอ้โห โอเคครับ ตรงนี้ขอขั้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นมานะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวขอมานั่งทำไอ้พวกนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมานั่งทำไอ้พวกนี้ใช่ไหม ไอ้ตอนนั้นรับแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องมานั่งทำไอ้ตรงนี้ต่อนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมรีบตัดคลิป <laughs> แล้วผมจะไปนั่งทำไอ้นี่ต่อแล้วกัน โอเค แล้วก็เอามาแลกได้นะทุกคนนะ ผมก็มีนิดเดียวนะ ทั้งหมดที่เราต้องใช้ก็ สิบสอง ถ้ารวม skin ไปด้วยก็ เออ ก็สิบสองถูกแล้ว สิบสองถูกแล้ว ทั้งหมดที่เราใช้ทั้งสิบสอง รวม skin ไปด้วยก็ สิบห้านะทุกคนนะ แต่ถ้าอยากจะรวมส่วนของ ตัวนกไปด้วยก็รวมไปเลยนะทุกคนนะ สิบสอง สิบห้า อะไรต่อรู้ไหม สิบสอง สิบห้า สิ่งที่ต่อคือ สิบแปด นะครับ รวมทั้งหมดไปด้วยนะ หรือถ้าใครอยากจะได้ของแถมตรงนี้นะทุกคนนะ รวมไปอีกครับผม ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดที่ต้องเก็บคือ ยี่สิบเอ็ด นะทุกคน โอเค ซึ่ง เจ็ดวันเจ็ดชิ้น สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็คือเก็บ เจ็ดวันไปเลย ได้ครบทุกอย่างแน่นอนนะทุกคนนะ แต่ว่าส่วนของไอ้ตรงเนี้ยมีแล้ว มีแล้ว ตรงเนี้ยมีแล้วนะฮะ เก็บไปเลย ขอหนึ่งหนึ่งหน่อยครับ ผมสร้าง เยส ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหม เอาเรื่องว่ะ มีคนขอหนึ่งหนึ่ง ขอเล่นเชิงนะ เล่นไฮไลท์ไม่เป็น ผมไม่สู้ฮะ อะไรครับเนี่ย ผมไม่ถนัดยิงหัวนะ ผมยิงหัวไม่เป็นนะ ผมเล่นยิงหัวไม่เป็นนะทุกคน เล่นยิงหัวคือผมกากมากๆเลยนะ ใครวะนะ ถ้าใครจะหนึ่งหนึ่งกับผม ผมขอแบบ เอ่อ เล่นเชิงนะ เพราะว่าผมไม่ถนัดวันช็อตอย่างยิ่งเลย โคตรกาก เออ ผมไม่สู้ว่าสั้น โอเค เอาที่สบายใจ <laughs> ผมยิงหัวไม่เป็นเลยนะ คือขนาด อ่า มีคนสอนผมคือ ง่ายๆคือผมจะติดเล่นน่ะ เออ มันก็เลยแบบยิงไม่เป็นด้วยอะไรด้วย โอเคครับ คลิปนี้ เอ่อ <sighs> ผมยิงหัวไม่เป็นครับ ผมทำเป็น แต่ลากหัว ตรงๆนะคือผมทำเป็นแต่ลากหัว ดึงหัวทำไม่เป็นนะฮะ ใครสอนคือก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมนะ ทุกคนไม่ต้องสอนหรอกนะ ก็ปล่อยผมเป็นอย่างนี้ไปละ วันหลังก็ทำครับว่าสั้น อ่านเรื่องของผมดิ เรื่องของผมนี่เออ เอาเรื่องของผมดิเอา เอาเรื่องของผมดิงงอะไรอ่ะ เอาเรื่องของผมนี่ ผมจะยิง หัวเป็น ไม่เป็น ก็ไม่เกี่ยว กับคุณซะหน่อย เอ้อ อะไรของเขาปะ ทุกคนคือ เขามาท้าเราหนึ่งหนึ่งถูกปะแล้วผมเป็นคนที่แบบเล่นดึงหัวไม่เป็นเลยผมต้องเล่นเชิงเท่านั้นเวลาเล่นดึงผมชอบเล่นเชิงมากกว่าเพราะแบบ ผมเกลียดไฮไลท์ด้วยในระดับหนึ่งไฮไลท์มันทำให้คนอัดตัวผิดก็เลยเกลียดมากๆมันทำให้คนกดค้างผิดอัดตัวผิดทั้งที่เราเล่นของเราดีๆใช่ไหม แล้วไอการที่แบบมาบังคับคนอื่นว่ายิงหัวได้ไหมผมไม่สู้เล่นเชิงอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้มัน ไม่ได้นะทุกคน เราไม่มีสิทธิ์มาว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราบอกไม่สู้เออเออไม่เป็นไรแต่แบบมาบังคับว่า ยิงหัวนะผมบอกเล่นไม่เป็นแล้วเขาบอกวันหลังก็ทำครับคือต้องการอะไรคือผม หัดของผมแล้วอะคือผมหัดแล้วนะแต่ผมหัดแล้วมันทำไม่ได้จริงๆเว้ยทุกคนคือ เขาต้องการอะไรจากสังคมบนโลกใบนี้ครับผมไม่เข้าใจจริงๆเออผมก็อยากให้ฝากไว้คิดนะว่าแบบไอ้การที่เรายิงหัวเป็นแล้วเราไปบังคับให้คนอื่นไปทำเนี่ยมันก็ เราไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลมากไปเปล่า นะครับก็เราทำไม่ถูกนะ ต่อให้ผมยิงหัวเป็นแต่ถ้าคุณทำนิสัยอย่างนี้ผมก็จะไม่หนึ่งหนึ่งกับคุณหรอกครับถ้าคุณทำนิสัยอย่างเงี้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย